ค่ะ ภาพที่เห็นนี้คือเตียงลูกเรือนะคะ และกำลังทำที่กันตกนะคะ โดยจะวัดเป็นชั้นๆ แล้วก็ทำขั้นบันไดนะคะ ใช้ไม้ ซึ่งเป็นไม้สำหรับทำขั้นบันไดโดยเฉพาะ เอาดินสอมาวัด ให้มันได้ขนาดตามที่ต้องการ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็จะนำไปทากาวแล้วก็ติดเป็นขั้นบันได ต้องมีการขัดเป็นกระดาษทรายนิดนึง เอาที่คีบค่อยๆคีบ แล้วก็นำไปวางวัดให้มันได้ขนาด พอวัดได้ที่แล้วก็จึงเข้าสู่ขั้นตอนติดกาวนะคะ ค่ะ เมื่อติดขั้นบันไดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ภาพที่เห็นนี้คือเป็นหมอนที่นอนและผ้าปูนะคะ นำหมอนที่นอนและผ้าปูที่เราทำสำเร็จนะคะ ไปวางไว้บนเตียงนะคะ ให้มันได้ที่ ดูให้มันได้ที่นะคะ แบบนี้นะ ทุกชั้นจะมีหมอนกับผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนเห็นไหมคะ กระจิ๋วหลิวเก็บรายละเอียด แล้วก็ต้องเอากาวติดด้วย ติดไหมติดกาวนะคะ ติด โอเคนะ ค่ะ หลังจากติดกาวที่นอนลงบนเตียงเรียบร้อยนะคะ ก็จะนำไปพ่นยูนิเทน เพื่อให้เตียงเนี่ยมันมีความงดงามยิ่งขึ้น เพราะว่าเมื่อนำไปจัดวางบนพื้นใต้ท้องเรือที่ห้องลูกเรือ เราจะไปพ่นยูนิเทนในนั้นไม่ได้แล้วนะคะ
เนี่ยให้ดูว่าเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตั้งสองไม่ส่ง
ค่ะ อันนี้คือจะทดลองวางให้ดูก่อนนะคะว่าพื้นที่มันแคบแค่นี้ห้องลูกเรือค่ะ ทดลองวางให้ดูนะคะ อ่า ค่อยๆคีบมาทดลองวางลงไปเห็นไหมคะ ช่องมันเล็กนิดเดียว ถ้าเรามาพ่นทีหลังเนี่ยมันก็จะไม่ทั่วเห็นไหมคะ อันนี้ทดลองวางให้ดู ลองวางดูก่อน กะได้ที่ได้ทาง เพราะต้องวางถึงสี่เตียงนะคะ
สรุปว่าเป็นการทำเตียงนอนสำหรับ
เมื่อทำห้องลูกเรือเสร็จนะคะ ห้องต่อไป ห้องถัดไปนะคะ นี่ห้องนี้ตั้งใจจะให้เป็นห้องลูกเรือนะคะ จะมีวางเตียงสี่เตียง ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องเก็บสมบัตินะคะ ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
มือบัง